ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเมล็ดบอนสีนะครับ ที่ผมได้ทำการ เพาะเมล็ดไว้เมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ หรือว่า 14 วันนี้เองนะครับแต่วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ ว่ามันมีการพัฒนานะครับอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับก็เป็นกล่อง ที่ผมได้ทำการเพาะเมล็ดไว้นะครับ วันนั้นก็จะเพาะไว้2กล่องนะครับที่เป็น EP 1นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น EP 2นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชม ว่าข้างในเนี่ยเมล็ดของเราที่เพาะไปวันนั้นนะครับ ว่าจะ มีการพัฒนาอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ นี่นะครับ กล่องแรกนะฮะ14 วันนะครับ เพื่อนๆ14 วันตอนนี้ก็จะเห็นว่ามี เมล็ดนะครับ ชุดแรก งอกขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นใบเบี้ยนะครับเนี่ยนะฮะ มีเมล็ด ตรงกลางภาพนี้ครับ มีเมล็ดสีเหลืองอยู่หนึ่งต้นนะครับ ต้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นบอน สีเขียวๆนะครับ เดี๋ยวเวลา ที่ต้นบอนสีต้นเล็กๆนี้นะครับเขาแตกใบจริงนะครับ ก็ใบสีเขียวๆนี่ก็จะเปลี่ยนไปตาม พ่อและแม่พันธุ์ของเขานะครับ อาจจะเป็นสีแดงสีขาว สีชมพู สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็จะ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เมื่ออายุมากขึ้นนะครับ กล่องแรกนะครับ กล่องแรกนี่ก็ ที่ผมเห็นนี่ก็ประมาณสัก 50-60 ต้นได้นะครับ ที่ผมหว่านไปประมาณ100เมล็ดนะครับที่ผมหว่านไป100เมล็ด แล้วก็ต้นเล็กๆที่กำลังจะงอกนี่ก็ มีนะครับรุ่นหลังนี่อีก ที่จะตามมานี่ครับ ก็ตัวเขาก็จะโตมานะครับ นี่คือรุ่นแรกที่โตมาก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็ไปชม กล่องที่2นะครับ ไปเปิดกล่องที่2กันนะครับ ว่า มันมีพัฒนาการอย่างไรกันนะครับ กล่องที่2น้ำจะน้อยกว่ากล่องแรกนะ กล่องแรกน้ำจะเยิ้มๆกว่ากล่องที่2ครับ อันนี้กล่องแรกจะแห้งๆกว่าหน่อย เป็น ดินนะครับ ดินหน้าดินอย่างเดียวเลยนะครับ ทำไมผมถึงต้องใช้หน้าดินอย่างเดียว เพราะว่า ถ้าที่ผมใช้ใบไม้ด้วยแล้วมันจะเป็นตะไคร่สีเขียวๆนะครับ ลามทั้งหมด บนหน้าดินเลยนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ เป็นหน้าดินอย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆ ต่อ กระถางนี้ก็จะมีบอนเหลืองนะใบสีเหลืองนี่นะครับ ประมาณ ที่เห็นก็จะประมาณ 5-6 ต้น 5-6 ต้นนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นพวก บอนสีต่างๆนะครับ แต่ถ้าเป็นบอนเหลืองนี่ก็จะแตกต่างจากเขาเลยก็คือขึ้นมาก็จะเป็นสีเหลืองเลย แต่ถ้าเป็นบอนสีแดงสีขาว สีชมพู สีดำอะไรต่างๆ ขึ้นมาก็จะเป็นใบสีเขียวปกตินะครับ นี่นะครับ ผ่านไป14วันครับ กล่องนี้ก็ประมาณ 50-60 ต้นเหมือนกันนะครับ ที่งอกมาก่อนนะครับ ที่กำลังจะงอก นี่นะครับ ที่กำลังจะงอกเป็นตุ่มเล็กๆ ตุ่มเล็กๆก็มีนะครับ ก็จะทยอยงอกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เม็ด ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งสองกล่องนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวอีกสัก2 สัปดาห์เดี๋ยวก็ผมมาอัปเดตต่อนะครับ ว่ามันมีการพัฒนา เป็นใบจริงอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะทดลองนะครับ อยากจะปลูกเมล็ดบอนสีดูบ้างนะครับ ไม่ยากนะครับ ในการปลูกก็ไม่ยากนะครับ ตามคลิปแรกที่ผมทำลงไว้นะครับ ก็ สามารถนะครับที่จะติดต่อ สั่งซื้อเมล็ดนะครับ ผ่าน เพจนะครับ ประทีป บอนสีได้เลยนะครับ ก็เรามีขายกันทุกสัปดาห์นะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับบอนสีธรรมชาติ นะครับก็ขอฝากนะครับติดตามนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องประทีป บอนสีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ